สัตว์ผู้ไม่เป็นไทต่อความกำหนัดย่อมหลงกาม มาคันธิยะ แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในกาลเป็นปัจจุบันในบัดนี้ กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์ มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ มาคันธิยะ แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย ถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ ถูกความเร่าร้อนในกามแผดเผาอยู่ มีอินทรีย์อันกามกำจัดเสียหมดแล้ว จึงได้มีความสำคัญอันวิปริตว่าสุขในกามทั้งหลายอันมีสัมผัสเป็นทุกข์นั่นเอง ดังนี้